สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาทักทายกันอีกเหมือนเดิมค่ะ ตอนแรกที่บอกไป อี พี ที่แล้วว่าจะขอพักสักอาทิตย์สรุปนันนี่อดใจไม่ไหวเองค่ะ <laughs> แต่ก็ขอพาอัปเดตใกล้ๆกรุงเทพไปก่อนนะ ทุกคนคะคลิปนี้เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมเอ่ย สำหรับใครที่บอกว่ากล้องนันนี่ไม่ค่อยชัดตอนนี้คลิปชัดขึ้นหรือยังคะ ยินดีด้วยเด้อ นันนี่ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วจ้า <laughs> ไม่ต้องทนดูคลิปแบบเบลอๆอีกต่อไปแล้วนะ ลงทุนขนาดนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นันนี่ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากจะสนับสนุนค่าขนมน้องสามารถกดขอบคุณได้เลยจ้า มาค่ะทุกคน วันนี้นันนี่พาทุกคนมาอัปเดตสัญญาที่ สี่ขีดสอง กันค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าน่าจะเป็นอีกสัญญาที่ทุกคนรอคอยกันมากที่สุด หลังจากที่ต้นปีพาไปชมงานเคลียร์ริ่งเตรียมก่อสร้างบริเวณช่วงดอนเมืองไป หลายท่านก็ได้สอบถามเข้ามาเยอะมากค่ะว่าเมื่อไหร่จะเริ่มก่อสร้าง นันนี่ก็แวะมาส่องอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่เริ่มสักทีแต่อยากจะบอกว่าล่าสุดได้เริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างแล้วนะ โดยตอนนี้ที่เริ่มไปแล้วจะอยู่ระหว่างงานเสาเข็มค่ะทุกคน จุดแรกของสัญญาที่เริ่มก่อสร้างแล้วจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างสัญญาที่ สี่ขีดสอง กับสัญญาที่ สี่ขีดสาม ค่ะ ซึ่งจุดที่เริ่มต้นก่อสร้างเป็นจุดสิ้นสุดของสัญญาที่ สี่ขีดสอง ค่ะ ไม่งงเนาะ <laughs> ก็คือเครื่องจักรมาลงก่อสร้างที่ปลายสัญญาก่อนนั่นแหละ น่าจะทยอยทำขยับไปเรื่อยๆจนถึงดอนเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งจุดนี้จะเริ่มที่บริเวณกิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ดบวกศูนย์ศูนย์สาม ในสัญญาที่ สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมืองนวนคร แล้วต่อเข้ากับกิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ดบวกศูนย์ศูนย์สี่ สัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงนวนครบ้านโพที่เข้าพื้นที่มารอหลายปีแล้วค่ะ โดยจุดนี้จะอยู่บริเวณป้ายหยุดรถไฟนวนครหรือด้านหลังนิคมนวนคร ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และนันนี่คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะได้เห็นเสาตอม่อต้นแรกของสัญญาให้เห็นเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวนันนี่จะพามาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะ มีงานก่อสร้างใกล้กรุงเทพแล้วสบายเลยค่ะ ช่วงนี้ไม่ต้องไปไกล <laughs> รอชมแบบฉ่ำๆได้เลยนะ ห้ามเบื่อก็แล้วกันจ้า ได้เวลามาฟังรายละเอียดของสัญญากันแล้วค่ะทุกคน สำหรับสัญญาที่ สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร เป็นหนึ่งในงานก่อสร้างของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน และเป็นหน้างานใหม่ที่ยังไม่ค่อยเห็นมีใครอัปเดตเพราะเพิ่งเริ่มก่อสร้างได้ไม่นานค่ะ โดยสัญญาที่ สี่ขีดสอง เป็นทางวิ่งโครงสร้างแบบยกระดับยาวตลอดสัญญา รวมระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร หรือประมาณ สิบสามจุดห้าห้า ไมล์ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยบมจ. ยูนิค เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น ปัจจุบันณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการคืบหน้าไปแล้วประมาณ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับสัญญาที่ สี่ขีดสอง เป็นอีกสัญญาที่หลายคนรอคอยมานาน ในที่สุดก็ได้เริ่มก่อสร้างกันสักทีนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้คืบหน้ามากเท่าที่ควร อย่างน้อยก็อุ่นใจได้ค่ะว่าเริ่มเห็นเสาเข็มกันแล้วเนาะ ส่วนสัญญาที่ สี่ขีดหนึ่ง ที่อยู่ข้างๆก็รอต่อไปนะ เดี๋ยวนันนี่จะพามาอัปเดตงานก่อสร้างเรื่อยๆรอชมกันนะคะ สำหรับใครที่รับชมมาจนถึงตอนท้ายนันนี่ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และมาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ นันนี่สัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมีประโยชน์มาให้รับชมแบบนี้อีกเช่นเคย ส่วน อี พี หน้าขอเปลี่ยนบรรยากาศมาชมงานก่อสร้างรถไฟในเมืองกันบ้างค่ะ เจอกันที่สถานีสามยอดรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงส่วนต่อขยาย ใครอยากชมกดติดตามไว้นะ ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บาย